สำหรับเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Yena เจอกับ Florentino อันดับ 7 ของประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเดินเกมยังไง ถ้าตัวเราสู้ไม่ได้เนี่ยเราควรทำยังไงนะครับ
Like the glow of the bright moon. Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
Our Slayer Lane Tower. Rally! Ultimate
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
You have defeated an enemy.
Clear and bright,
Ultimate.
glow of the blazing sun.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nini T GameR นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Yena ชนกับ Florentino นะสำหรับ Florentino ตัวนี้ก็จะเป็น Florentino นะติด top 7 นะครับก็คือเม็ดส้มแล้วนะครับเหลือแค่รอสิ้นเดือนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเดินเกมยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะสำหรับการเจอฟอร์เรนเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะอัพเป็น skill 2 มาก่อนนะสาเหตุที่เราอัพ skill 2 มานะครับเพราะว่ามันเอาเคลียร์ creep ได้เร็วกว่า skill 1เนาะและอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าเรา skill 2โดนฮีโร่เนี่ยแล้วเราเลเวล2ก่อนเนี่ยเราจะสามารถกดดันฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะระหว่างรอเนี่ยก็ใครอยากเห็นแนวทางการเล่น Yena นะครับผมตอนนี้ผมก็สตรีมทุกวันเนาะเก็บ Yena เม็ดส้มนะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ top 9ละใครที่อยากดูการเล่น Yena ก็มาดูได้ใน stream ได้เลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยนะตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะเคลียร์ creep ให้ได้ก่อนฟอร์เรนนะผมจะออกมาเป็นดาบโจมตีก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ skill 2นะเพราะว่าฟอร์เรนไม่โผล่นะครับถ้าฟอร์เรนโผล่เนี่ยเราจะใช้ skill 2ให้โดน creep แล้วก็โดนคนเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์ creep ก่อนครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จเราก็มังกรเนาะระหว่างที่เรามังกรเนี่ยเราก็ต้องดูฟอร์เรนให้ดีๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ตีมังกรไปนะครับฟอร์เรนเคลียร์ creep อยู่นะพอเรามังกรเสร็จก็ออกนะครับแต่จะเห็นว่ากบเนี่ยมา gank ฟอร์เรนเนาะฟอร์เรนเลยหาจังหวะเล่นกับเรานะครับจังหวะนี้เราก็รอให้กบเนี่ยรวบแล้วก็ flick ออกในจังหวะที่กบรวบนะครับตอนนี้เราก็เสีย flick ไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเลเวล2นะครับเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้แล้วนะ เราจะสู้ฟอร์เรนได้ในช่วงเลเวล1นะครับพอเราสู้ไม่ได้เราก็พยายาม skill 2ไปตรงดอกนะครับผมแล้วก็ skill 1ใบตีนะเราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะรำไม่สุดนะจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยขึ้นไปทางพุ่มบนนะครับเราเห็นว่าป่าเรามาเนาะเราก็เลยเล่นให้เพื่อนก่อนนะครับตอนนี้คนเราเยอะกว่านะเราก็จะเล่นนะครับจังหวะนี้ฟอร์เรนเสีย flicker นะ ระหว่างนี้เราก็รอเคลียร์ creep แล้วก็อาจจะรีเลือดหรือว่าไปเติมมังกรนะครับตอนนี้เราก็ดูก่อนละกันนะครับ ป่าเกี่ยวโดนนะเราก็รอ combo นะครับ จังหวะนี้เนี่ยเรา ตีไม่โดนนะครับเลยทำให้ฟอร์เรนรอดไปเนาะเมื่อกี้ถ้าเรา skill โดนหรือว่าตีโดนเนี่ยฟอร์เรนอาจจะตายได้นะครับ จังหวะนี้เราจะ warp กลับนะแต่ป่าเราเกี่ยวโดนนะครับเราก็เลยเล่นก่อนนะ ระหว่างนี้ก็ลำไปเลยนะครับจังหวะนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะเราหนีเราก็ตายนะครับผมก็เลยพยายามจะแลกลิเลียนะแต่ลิเลียก็รอดอยู่ดีนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมเราได้ฟอร์เรนเนาะแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยเหมือนจะเอามังกรได้นะครับ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะทีมเราเนี่ยเอามังกรได้นะเพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมา gank ล่างนะครับ mage roam เนาะมา gank ล่างเนาะระหว่างนี้เนี่ยฟอร์เรนไม่ได้โผล่ map นะครับผมก็จะหาจังหวะดักฟอร์เรนนะจังหวะนี้เราก็พยายามดักฟอร์เรนนะครับแล้วก็ combo ไปนะ จังหวะนี้ก็เล่นกับฟอร์เรนไปนะครับ จะเห็นว่าเรา combo ฟอร์เรนไม่ตายเนาะเราก็เลยชาร์จนานๆนะครับเพื่อปิด damage เนาะแต่จะเห็นว่า damage ผมเนี่ยไม่พอนะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาลำดูดเลือดเรามานะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็เก็บเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ฟอร์เรนเหลือเลือดนิดเดียวนะเราก็เลยยังไม่กลับบ้านนะครับเราก็จะหาดักฟอร์เรนนะ จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าฟอร์เรนเนี่ยอยู่พุ่มบนนะครับเราก็เลยจะลอง skill check ไปเนาะแล้วก็พยายามลาก creep มาข้างล่างนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้ฟอร์เรนเนี่ยได้ creep เล็กเนาะ จังหวะนี้ก็เคลียร์มันม่วงไปนะครับว่างๆไม่มีอะไรทำก็เหมือนเดิมครับเอามังกรนะ แต่จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเขารีเลือดนะเมื่อกี้เราคิดว่าเขาอยู่พุ่มแต่เขารีเลือดนะครับจังหวะนี้เราก็ลาดมังกรได้นะครับระหว่างนี้ใน minimap จะเห็นว่าป่าเรามาเติมแล้วนะครับผมพอคนเราเยอะกว่าเนี่ยเราก็จะหาจังหวะเล่นหรือว่าเล่นให้เพื่อนก่อนเนาะ จังหวะนี้เราก็รอฟอร์เรนโผล่นะครับเราก็ทำเป็นเคลียร์ก่อนนะ จังหวะนี้ป่าเราเกี่ยวไม่โดนนะครับแล้วก็ฟอร์เรนลำเนาะฟอร์เรนไป ulti อยู่นะครับเราก็เลยจะออกก่อนเนาะรอให้ ulti ฟอร์เรนหมดนะครับ จังหวะนี้ก็ flick หนีมาครับพอ ulti ฟอร์เรนหมดเราก็ขัดจังหวะนะครับผมจังหวะนี้ป่าเราก็ได้ kill ฟอร์เรนเนาะแล้วก็กลับบ้านไปรีนะครับแต่จะเห็นว่านาคอสมาเนาะซีเนียลลงเราละเรามีเกาะนะครับผมก็เลยเล่นกับป่าก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ได้นาคอสมาอีก kill หนึ่งนะเมื่อกี้ถ้าซีเนียลไม่ลงผมจะไม่เล่นนะครับแต่ซีเนียลลงแล้วเราได้เกาะเนาะ จังหวะนี้ก็4 นาทีแล้วนะครับผมพยายามจะเอาป้อมนะครับ ต้องระวังฟอร์เรนด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนฟอร์เรนจะเกิดแล้วนะครับ แล้วก็พยายามตีป้อมนะแล้วก็ฟอร์เรนมาพยายาม skill 2ถ่วงเวลานะครับ แต่จะเห็นว่าฟอร์เรนแปะเอาเนาะแล้วก็พยายามหลบดอกนะครับจังหวะนี้หลบดอกได้เนาะแต่คลิกซิกมานะครับเราก็เลยต้องถอยนะครับระหว่างนี้ก็ถอยอย่างเดียวนะครับแต่ลิเลียเนี่ยกระโดดเข้ามา skill ใส่เรานะก็ทำให้จังหวะนี้เราตายไปนะ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าป้อมบนเนี่ย carry ยังตีไม่แตกเนาะเราก็เลยจะไม่สลับนะครับ แล้วก็เลนบนเนี่ยมีคนไปรับแล้วนะเราก็เลยต้องมารับเลนเราก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับผม ดูว่าจะมีตัวอะไรมา gank ไหมนะ ตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ย wave creep เข้านะครับเราก็เลยจะรีบไปรับ wave creep กลางก่อนนะแต่เพื่อนเราเนี่ยไปกันเยอะแล้วนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปนะแล้วก็มาเล่นกับฟอร์เรนก่อนนะครับจังหวะนี้เราดักฟอร์เรนได้นะก็รอฟอร์เรนเคลียร์ creep นะครับพอฟอร์เรนเข้ามาในระยะนะครับเราก็เข้าไป combo เหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ฟอร์เรนได้ลำนะครับผมก็จะชาร์จนานนิดนึงนะจังหวะนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนไปนะครับ ได้ kill เสร็จก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เคลียร์ creep นะ ระหว่างนี้ creep wave ใหม่มานะครับเราก็จะเคลียร์ creep เนาะแต่จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีคนไปรับนะครับเราก็เลยต้องรีบไปรับนะป้อมล่างเนี่ยเราปล่อยแตกได้นะครับแต่ป้อมกลางเนี่ยปล่อยแตกไม่ค่อยคุ้มนะป้อมกลางสำคัญนะครับแต่ก็กันไม่ได้อยู่ดีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอเคลียร์ creep นะครับผมจะเห็นว่านาคอสเอียงล่างเนาะเราก็เลยจะวิ่งไปล่างนะครับแต่จะเห็นว่านาคอสตีปูอยู่ผมก็เลยมาไล่ตีนาคอสครับ จังหวะนี้เราเสีย flick นะครับผมพยายามจะเอานาคอสนะจังหวะนี้ก็ได้ kill นาคอสนะครับก็แลกกันไปนะสำหรับช็อตนี้ผมก็ถือว่าผมคุ้มนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็น Offlane เนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นป่านะครับ offlane แลกกับป่าเนี่ยผมมองว่า offlane เนี่ยคุ้มกว่าเนาะเราก็เลยพยายามแลกไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมระหว่างที่เราเกิดเนี่ยเราก็จะดู minimap เนาะว่าเราควรไปเลนไหนนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยป้อมแตกแล้วเนาะเลนล่างป้อมก็แตกแล้วนะครับเราก็จะทำการสลับเนาะเพื่อให้ carry เนี่ยไปตี Dark Slayer นะครับเกมนำมันก็จะได้ยิ่งนำไปอีกนะครับระหว่างนี้ก็ มาเคลียร์ธงเคลียร์แท็บอะไรนะครับมาเคลียร์วงเคลียร์ wave ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยบวกกับตรงเลนล่างนะครับพอเราเห็นว่า fight ล่างเนี่ยมันบวกกันเนาะผมก็จะรีบวิ่งไปเติมนะครับ ระหว่างนี้ก็รีบวิ่งไปเติมเนาะเอลสุอยู่บนนะครับเราเห็นแล้วเนาะแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะครับเราก็พยายามจะวิ่งไปล่างเนาะแต่จังหวะนี้เนี่ยเรามาเจอนาคอสก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้นาคอสเหมือนจะอยากเล่นนะเราก็จะหาจังหวะเล่นนะครับแต่เห็นว่านาคอสถอยแล้วเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ creep นะครับ ตอนนี้ฮายากับฟอเรนก็เล่นเชิงกันอยู่นะ เป็นฮายาที่ได้ไปนะครับเราก็เลยจะรีบเอาป้อมกลางนะครับจังหวะนี้เราก็พยายาม skill 1นะครับเพื่อซื้อ ulti เอลสุนะระหว่างนี้เราก็จะรอ creep เข้านะครับผมตอนนี้ก็เอาตัวบังกระสุนนะเพื่อที่ไม่ให้เอลสูเคลียร์ creep นะครับพอเราได้ป้อมกลางเสร็จแล้วจะเห็นว่า creep เลนบนเนี่ยไม่ค่อยสูงเนาะเราก็จะรีบวิ่งมาทำ wave creep ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ wave creep ไปนะครับจะเห็นว่าป่ากับนาคอสเนี่ยเล่นด้วยกันนะแต่ระยะมันไกลนะครับเราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเนาะ เราจะทำ wave creep ก่อนนะครับพอเราเคลียร์ wave creep เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็จะตี creep เล็ก creep น้อยไปนะครับ ตอนนี้ก็ดู wave creep ดีๆนะครับผมใน minimap จะเห็นว่าทีมเราเนี่ยขึ้นป้อมไม่ได้เนาะ เราก็เลยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับเราก็จะพยายามเอา Dark ก่อนนะถ้าเราดูจากเวลาเนี่ยจะเห็นว่า Dark เนี่ย10 กว่าวิจะเกิดแล้วนะครับเราก็จะรอทำ creep wave บนนะครับพอเราเคลียร์ wave บนเสร็จเราก็จะไปเล่นตรง Dark กับเพื่อนๆนะถ้ามี fight นะครับระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับก็ติ๊ก Dark ไปนะ พอเราเคลียร์เสร็จก็เหมือนที่เราว่าไว้นะครับผมก็คือไปเติมเพื่อนตรง Dark Slayer นะ ระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเราดู minimap อยู่ตลอดนะครับจะเห็นว่าตรง Dark Slayer เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่มานะเราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเติมนะครับแล้วก็พยายามหาจังหวะดักนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราได้ Dark แล้วเนาะ พอเพื่อนเราได้ Dark แล้วเราพยายามจะมาโซนมังกรให้เพื่อนนะครับจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามังกรอยู่เนาะแล้วจังหวะนี้กบมานะครับแล้วก็ combo เต็มชุดไปเลยนะ จังหวะนี้ก็ชาร์จ skill แล้วก็ flick เล่นนะครับก็ได้กบมาเนาะแล้วจังหวะนี้ก็พยายามจะโฟกัสมังกรนะครับแต่ก็ไม่ได้แล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยลำนะครับเราก็เลยต้องพยายามออกมาก่อนนะครับ ไม่มีเลือดแล้วเนาะจังหวะนี้ลิเลียโป้นะครับลิเลียกระโดดมานะครับแล้วก็ skill 2ดักไปเลยนะ จังหวะนี้ก็ได้ลิเลียนะครับจังหวะนี้ fight เราชนะนะครับผมเราได้มาถึง3ตัวเนาะแล้วก็ไม่ตายนะครับ แล้ว wave creep กลางเนี่ยเข้าเนาะผมก็เลยเลือกที่จะไม่รีนะครับพยายามกดดันเนาะ ตอนนี้จะเห็นว่านาคอสเนี่ยไปล้วง mage อยู่นะครับผมพอเราเห็นว่านาคอสเล่นกับ mage เรากะจะไปช่วยนะครับ จังหวะนี้เราก็ skill ติดหินไปนะเราก็เลยต้องออกมานะครับเพราะว่าอาจจะโดนนาคอสปาดตายนะตอนนี้ถ้าเราดูจาก wave creep เนี่ยมันจบไม่ได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเกิดด้วยนะเราก็เลยต้องถอยกลับมารีก่อนนะครับ จังหวะนี้อยู่ดีๆนาคอสก็กระโดดเข้ามาจากไหนไม่รู้นะครับก็ทำให้จังหวะนี้เราก็ตายไปนะคือจังหวะนี้ผมว่าผม warp safe แล้วนะครับแต่ก็ไม่รอดจากนาคอสนะครับ ระหว่างที่เราใกล้เกิดก็มาดูเพื่อนเรา fight ก่อนเนาะจังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเรา fight กันอยู่ตรงกลางนะครับเราก็จะรีบวิ่งไปเติมนะ ตอนนี้ก็ทีมเราตาย1คนนะครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเนาะพยายาม skill กดดันเนาะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามไล่ต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็รอเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมเพื่อนเราตายเนาะ ถ้าคนเราน้อยกว่าเนี่ยเราจะไม่เล่นนะครับเพราะว่ามีโอกาสโดนสวนสูงมากนะจังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปได้นะครับ ระหว่างนี้จะเห็นว่านาคอสเนี่ยโผล่เลนล่างเนาะ พอเราเห็นว่านาคอสเนี่ยโผล่เลนล่างนะครับเราก็จะหาจังหวะดักนาคอสนะ เผื่อว่านาคอสจะมาทางนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ โซนๆไปนะครับแล้วจะเห็นว่านาคอสมาเนาะนาคอสมา mage แล้วครับเราก็พยายามจะเอานะครับ จังหวะนี้ก็ไล่นาคอสไปนะครับแล้วก็กบมาเนาะเราก็เลยต้อง skill กันซีซีก่อนนะครับจังหวะนี้ก็ได้กบแล้วก็พยายามไล่ลิเลียต่อนะครับ ก็ได้ลิเลียไปเนาะฝั่งตรงข้ามตาย2ตัวนะครับผม ถ้าเราดูจากเลือด creep จะเห็นว่าเลือด creep เนี่ยเหลือไม่พอนะครับ มันก็ไม่สามารถจบได้เนาะ จังหวะนี้เราก็พยายามจะหาซื้อ flick หรือว่าซื้ออะไรนะครับ เลือด creep ไม่มีนะครับเราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะจังหวะนี้เกมเรานำแล้วนะเราก็เอา object ขโมย creep เล็ก creep น้อยไปให้หมดนะครับเพื่อตัดการเงินฝั่งตรงข้ามเนาะ ตอนนี้จะเห็นว่า wave creep กลางเข้าแล้วนะผมก็จะหาจังหวะรอดักนะครับเผื่อว่า carry จะดันสูงหรือว่าเคลียร์สูงเนาะหรือว่าจะมีใครเดินมาทางนี้นะครับ แต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีใครเดินมานะครับแล้วก็เลือดเราเนี่ยไม่เต็มเนาะเราก็เลยต้องรีให้เลือดเต็มก่อนนะครับ ระหว่างที่เรารีเลือดเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเอา Dark Slayer นะเราก็จะรีบวิ่งไปช่วยนะครับฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะมาเล่นด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็พยายามโฟกัสตัวใดตัวหนึ่งนะผมก็ไม่รู้นะครับมั่วไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็โดนฟอร์เรนลำนะระหว่างที่เราโดนลำก็ ชาร์จไปนะครับเพื่อให้มันถึกที่สุดนะครับ จังหวะนี้ก็ได้มา2 kill แล้วก็ตายไป2 kill นะครับระหว่างที่เราตายเดี๋ยวเรามาดู fight ตรงนี้กันก่อนนะมันก็มี fight ต่อเนื่องนะครับผม จังหวะนี้ก็ นาคอสพยายามจะเอาฮายาเตะฮายาเตะก็เล่นเชิงกันไปนะ จังหวะนี้ก็เป็นฮายานะครับผมที่ได้ kill นาคอสไปเนาะจังหวะนี้ก็4แลก4นะครับ สำหรับช็อตนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มเนาะสำหรับเกมนำนะครับ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะแล้วก็มาเคลียร์ creep ก่อนนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าเอลสูเนี่ยเหมือนจะเบี่ยงบนนะผมก็จะไปดักเอลสูตรงเลนบนนะครับแต่จะเห็นว่ามันไกลเนาะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ creep ตรงกลางก่อนนะพอเราเคลียร์ creep เสร็จเราก็จะไปดักเอลสูอีกรอบนึงนะครับแต่จะเห็นว่าเอลสูเนี่ยวาง trap ไว้เนาะ เราก็เลยต้องอ้อมนะครับจังหวะนี้ก็จะไปหาจังหวะดักนะครับผมก็พยายามจะอ้อมเนาะแต่จะเห็นว่าลิเลียมานะครับเราก็เลยไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราดูจากใน minimap ป่าเราเนี่ยเหมือนจะไปเอาเอลสูนะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูป่าเราก่อนเนาะพอเห็นว่าเรามีโอกาสฆ่าได้นะครับเราก็จะไปปิดนะครับจังหวะนี้ผมก็โฟกัสเอลสูนะเอลสู ulti กระโดดแล้วก็ flick นะครับ จังหวะนี้กบมานะครับ สังเกตนาคอสนะครับนาคอส ulti เนาะเราก็เลยมาโฟกัสนาคอสแทนนะครับ จังหวะนี้ก็เป็น fight ต่อเนื่องเลยนะ ไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไป 4 ตัวแล้วนะ โอกาสที่จะจบได้สูงมากนะครับ แล้วก็ฮายาเตะเนี่ยโซโล่ฟอร์เรนได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตายไป 5 ตัวก็ น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Yena เจอ Florentino นะสำหรับการยืนเลนสู้ Florentino เนี่ยเราจะสู้ไม่ได้นะครับในช่วงเลเวล2ขึ้นไปนะ เวลาเราจะเล่นกับฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนมาเติมหรือว่ามีตัวมา gank ให้เรานะครับ เราถึงจะเล่นกับฟอร์เรนเนาะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือจังหวะที่เราจะเล่นก็คือจังหวะที่เราดักพุ่มฟอร์เรนได้นะครับ แล้วก็ลำเต็มชุดเนาะแต่ต้องขอบอกว่าจังหวะที่เราดักพุ่มหรือว่าลำเต็มชุดเนี่ยต้องของนำนะครับ ถ้าของเราตามแล้วเราลำฟอร์เรนไม่ตายเนี่ยเราอาจจะโดนฟอร์เรนลำสวนได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Yena เจอฟอร์เรนเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ